ครับมาดูเครื่องเล่นวิดีโอเทปแบบพกพานะครับ ตัวนี้มีจอ แอล ซี ดี มาให้ด้วยนะครับ เป็น แอล ซี ดี ห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ ย้ำนะครับ เสียนะครับ ไฟเข้านะครับ แต่ว่าจอติดแต่ว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ เครื่องหมุนค้าง เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นของ Hitachi นะครับ รุ่น VT LC ห้าสิบ อี เอ็ม นะครับ Video Cassette Recorder ครับ เดี๋ยวมาลองเสียบไฟดูครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ไม่มีมาให้นะครับ ตัวแบตเตอรี่ไม่มีมานะครับ ตัวเสาตัวอะไรยังอยู่ครบ อ่า อะแดปเตอร์ไม่มีมานะครับ มีมาอย่างนี้เลยโล้นๆเลยนะครับ ลองเปิดดูครับ หน้าจอติดนะครับ แต่ว่าเสียงมอเตอร์หมุนค้างนะครับ แล้วก็จะดับไปนะครับ ต้องสักพักหนึ่งอะครับ จะดับไปเองนะครับ เราปิดหน้าจอนะครับ